ไหนไหนไหนใครเรียกมาจัดให้จัดให้ อยู่มีพี่มาจากร้อน
ลงมาได้ป่ะล่ะเขาไม่เข้าป่ะ เขาเข้าป่ะ ข้างล่างด้านล่างเลยอ่ะ ข้างล่าง
ยังเดี๋ยวรอ
ข้างล่างเลยอ่ะ
คำถามแรกเลย ไว้ครับ มีผู้ชายเคยมองคุณป่ะครับ ผู้ชายแท้หรือผู้ชายปลอมครับ
เจอยังแก ฉันเจอยังเนี่ย
แบบเวลาที่เราชอบผู้ชายแท้หรือผู้ชายปลอม
เออใต้ดินดิเมื่อกี้แกอยู่ชั้นบนแกต้องลงมาชั้นหนึ่งอ่ะ
ไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบ
เจอยังอ่ะแกลงมาในนี่ไม่ได้เลย
ชอบผู้หญิงสเปคผู้หญิงนี่ที่ชอบนี่แบบ
ร้านอยู่ไหนอะร้านพี่ฝากเจอยัง
เงินครับผม เงินคุณชอบผู้หญิง จริงหรือเปล่าครับ แล้วถ้ามีผู้ชายมาชอบจะชอบเขากลับไหม
ลงมาคือเจอเลยนะ เพราะราคา
แล้วถ้าเขาสภาพเหมือนผู้หญิงเป๊ะเลยแล้วคุณมารู้ที่หลังผ่านไป 2 ปีเงินจะทำไงครับ
แบบนี้ เจออย่าง แกฉันเมื่อยแขนแล้ว แกบอกเจอไหมอ่ะเจอไหม
แล้วยังจะคบกับเขาต่อไป
แกต้องลงมาชั้นหนึ่ง
อ้าวถ้าเขาเป็นคนดี
เข้าดิ
จะได้เวลาแต่เขามีลูกให้คุณไม่ได้นะ เฮ้ย รักจริงรักจริง คุณออกัสครับ คุณออกัสที่เขาบอกว่าคุณรักกันเอง
เห็นคนเยอะๆไหมอ่ะ เออนั่นแหละ คนเยอะๆแหละ ฉันเมื่อยแขนแล้ว
ออกัสมั่นใจออกัสเป็นผู้ชายแท้100%มั่นใจนะออกัสมีแฟนยังครับ
นั่นแหละน้องอยู่ข้างหน้าพี่บิ๊กแหละแค่นี้นะ
เฮ้ยนั่นแปลว่าออกัสเป็นคนเจ้าชู้ดิใช่ป่ะ
ไม่เจ้าชู้ครับแต่ว่า ผู้ชาย
เอ้ย มีใครเข้าวินไหมมาวินอะไร
อ๋อ
ก็แบบว่าเฮ้ยคนนี้เรารู้สึกแบบว่าพอตื่นนอนปุ๊บเฮ้ยคิดถึงป่ะ เงินเหรอ
ก็มีบ้าง
เฮ้ยทำไมต้องยึกยึกยักยักคืออะไร
ก็มีบ้างครับแต่ไม่ค่อยบอกครับ
ก็ ถ้ามีแฟนคลับคนสวยอย่างกับนางแบบ แล้วถ้าเขามาชอบเราอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ไว้เรียนอยู่ที่ไหน บริหารไทยอนาคตคิดว่าอยากจะทำอะไร อ๋อตอนนี้ทำอะไรอยู่ อะไรนะ ไม่ที่บ้านทำอะไรที่บ้านก็เรียนหนังสือ อ๋อถ้าแฟนคลับใครชอบกินสมุนไพรยาจีนบ้างครับผม มีจำหน่ายที่ไหนไหมท้องซื้อกัน